ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพระองค์นั้น ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โอกาสตอนนี้ไปเป็นโอกาสที่จะได้ฟังธรรมะ ธรรมะที่จะบรรยายในวันนี้ก็คือคุณสมบัติผู้นำ ผู้นำบางครั้งก็เรียกว่าหัวหน้า ประมุขประธาน ร่มโพร่มไทรหรือผู้บริหาร ถึงเราจะเรียกหลายอย่างแตกต่างกันไป แต่ความหมายที่แท้จริงก็คือผู้ทำหน้าที่ปกครองดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อให้ประชาชนหรือผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข สมตามพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกบทหนึ่งว่า โขงช้างย่อมมีพญาสาร ครอบครองบริวารทั้งหลาย ฝูงโคขุนโคก็เป็นนาย มุ่งหมายนำพวกไปหาจิน ฝูงหงมีเหมราชาสกุณามีขุนปักสิน เทวายังมีสกรินเป็นปิ่นเทวันชั้นฟ้า พวกเราจะอยู่เป็นคณะ จะต่างคิดเจกะตามประสา จะตั้งอยู่ได้ดีจีเวลาดูท่าจะยับอับจน จำเป็นต้องมีหัวหน้ากะการบัญชาให้เป็นผล อย่างนี้เป็นต้น แสดงให้เห็นความสำคัญของผู้นำหรือหัวหน้า เพราะผู้นำที่ดีเป็นสีแก่ชาติ ผู้นำเฉลียวฉลาดชาติมั่นคง คุณสมบัติผู้นำจึงพอสรุปได้ดังนี้คือ หนึ่ง ความเป็นนักสู้ สอง ความเป็นผู้ตื่น สาม ความขยันหมั่นเพียร หรือขยันขันแข็ง สี่ การเผื่อแผ่ ห้า ความเอ็นดู และหก การหมั่นตรวจตรา ความเป็นนักสู้หมายถึงความเป็นผู้ มีความเข้มแข็ง กล้าหาญอดทนหนักเอาเบาสู้ ฝาดอมขมกลืนมุ่งความสำเร็จเป็นที่ตั้ง ไม่หลงคำยอไม่ท้อคำติมุ่งมั่นมุมานะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆปฏิบัติงานทุกอย่างให้บรรลุเป้าหมาย มีจิตสำนึกอยู่เสมอว่า เส้นทางชีวิตไม่ได้ราบเรียบเหมือนถนนลาดยางปูด้วยพรม โรยด้วยดอกไม้ จริงๆแล้วเส้นทางชีวิตครุขระเป็นหลุมเป็นบ่อเต็มไปด้วยอันตรายนานาประการ เราจะต้องเดินด้วยความรอบรู้รวดเร็วและเรียบร้อย ความเป็นผู้ตื่นหมายถึงตื่นตนตื่นตัวทันคนทันการทันเกม ไม่ใช่ตื่นตูม เป็นคนไวต่อปัญหามีความคิดริเริ่ม สร้างสรรค์ มีความคิดคล่องตัว มีความคิดยืดหยุ่น มีความสามารถที่จะนำเอาความคิดออกมาใช้ ให้ทันต่อสถานการณ์และเหตุการณ์ ความขยันขันแข็ง หมายถึงความจริงใจจริงจัง ในการปฏิบัติหน้าที่ ไม่เป็นทาสของความเกียจคร้านมีจิตสำนึกอยู่เสมอว่า ผู้เกียจคร้านมิผ่านพบประสบศีล มีแต่กินนอนเล่นไม่เป็นผล เมื่อไร้ศีลก็ไร้ทรัพย์อับทุกคนพิวจนวิชาหรือน่าดู คนไร้ทรัพย์อับวิชามิตรหาไม่ ยามยากไร้ที่พึ่งพาหน้าอดสู คนหมดมิตรมิมีสุขทุกเกลียวกรู พินิจดูเสียให้ทั่วทุกตัวคน คนหมดสุขทวีทุกข์อยู่เนืองนิด จะสร้างบุญเห็นว่าผิดย่อมขัดสน คนไร้บุญสุนธรรมประจำตนทุกทุกคนดลไม่ถึงซึ่งนิพพาน การเผื่อแผ่หมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูล โอบอ้อมอารีในลักษณะสงเคราะห์บ้าง อนุเคราะห์บ้าง หรือบูชาคุณบ้าง แล้วแต่กาลเทศะบุคคล เพื่อผลก็คือความสำเร็จในหน้าที่ ก่อให้เกิดผลดีแก่ชาติบ้านเมือง มีจิตสำนึกอยู่เสมอว่า บริวารมาน้ำใจมีบริวารหนีน้ำใจลด บริวารหมดน้ำใจแห้ง ความเอ็นดูหมายถึงมีเมตตากรุณา มีความรักความหวังดีเป็นร่มโพร่มไทร ไม่เป็นร่มมะพร้าวร่มตาล มีหลักในการบริหารไม่ใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา ให้ใช้ปัญญาไตร่ตรอง โดยมีหลักยึดว่า เป็นผู้ใหญ่ที่ดีต้องมีหลัก เด็กก็รักชื่นชมนิยมทั่ว เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่อยู่ที่ตัวหรือที่หัวขาวงอกเป็นดอกเหลา เป็นผู้ใหญ่ต้องรู้หลักของนักปราชญ์ ให้โอวาทใช่ว่าจะด่าเขาเป็นผู้ใหญ่ต้องรู้จักความหนักเบามิใช่เอาแต่อำนาจเข้าฟาดฟัน การหมั่นตรวจตาหมายถึงการสอดส่องดูแลอยู่เสมอ เมื่อพบข้อบกพร่องผิดพลาดรีบแก้ไข อย่าปล่อยให้นานจะลำบากในการแก้ไข เหมือนไข้บางอย่างเริ่มจากจุดเล็กน้อยแต่ถ้าเราประมาทก็อันตรายได้ ละอองฝนเพียงนิดเดียวก็ทำให้คนเป็นหวัดได้ ถ้าไม่รีบแก้ไขก็กลายเป็นหวัดใหญ่ ถ้าไม่รีบแก้ไขก็จะ เป็นปอดชื้น ถ้าไม่รีบแก้ไขก็จะ กลายเป็นปอดบวม ถ้าไม่รีบแก้ไขก็จะกลายเป็นน้ำท่วมปอดและเป็นอันตรายในที่สุด การบ้านการเมืองการวัดและองค์การต่างๆเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นถ้าไม่รีบแก้ไขก็จะถึงจุดอันตราย การขยันหมั่นตรวจตาดูแลงานสถานที่แนวร่วมและทุน จึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้บริหาร นอกจากคุณธรรมดังกล่าวแล้ว ผู้นำจะต้องมีสระน้ำลำยอกอไผ่แบบพิมพ์ สระน้ำคือผู้นำจะต้องปฏิบัติตนให้น่ารักน่าเคารพน่านับถือเหมือนสระน้ำใครได้อาบก็เย็นกายใครได้ดื่มก็เย็นใจจะช่วยให้ ได้รับความสะดวกสบายให้รับความสำเร็จในการดำเนินชีวิต ลำยอ คือให้เกียรติยกย่อง สรรเสริญให้กำลังใจแก่ผู้กระทำความดี กอไผ่ คือว่ากล่าวตักเตือนลงโทษตามความเหมาะสมเพื่อให้เกิดจิตสำนึกในการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตนเอง แบบพิมพ์คือปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างที่ดี โดยยึดหลักว่า ตัวอย่างที่ดีดีกว่าคำสอนการปฏิบัติดีดีกว่าขอพร ย่อลงให้สัตว์ก็คือ ปัคหวิธียกย่องผู้ควรแก่การยกย่อง นิคหวิธีข่มบุคคลผู้ควรแก่การข่ม เนติวิธีเป็นแบบอย่างที่ดี พูดให้ชัดอีกทีผู้นำจะต้องมีพระอาทิตย์พระจันทร์พระเดชพระคุณ มีความนิ่มนวลวิงวอนรุนแรง มีปสี่คือปลุกปลอบปรับปราบ มีสามกอหรือกอสามคือกันแก้เก็บ ผู้บริหารผู้นำผู้เป็นประมุขผู้เป็นประธานในหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ไม่ว่างานหลวงหรืองานราชก็จะบรรลุเป้าหมายมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออำนวยพรให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญโดยทั่วกันจงทุกทุกท่านเทอญ